สำหรับวันนี้นะครับเป็นการจัดกิจกรรมวิ่งนะครับ HealthyHero ครับเพื่อที่สร้างการตระหนักรู้เกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าและบุหรี่นะครับนะฮะก็ได้รับความร่วมมือนะฮะจากหลายภาคส่วนเลยนะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาค NGO ที่มาร่วมกันรณรงค์นะครับเพราะเราเห็นพิษภัยครับในกลุ่มเด็กและเยาวชนนะครับเราตั้งใจว่าวันนี้จะเป็นจุด เริ่มต้นนะครับของการรณรงค์และเราจะมีกิจกรรมนะฮะตลอดทั้งปีนะครับเพื่อที่จะทำยังไงให้เด็กเยาวชนนั้นรู้ถึงพิษภัยบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็ เลิกนะฮะหรือว่าเป็นกำลังสำคัญที่จะช่วยกันส่งต่อให้เพื่อนๆเขาเนี่ยนะฮะที่สูบอยู่ด้วยอะไรนะฮะเลิกนะครับนะฮะแต่จะดีกว่านั้นก็คือเขาจะกลายเป็นพลังในการ ร่วมรณรงค์กับเราเพื่อจะลดการแพร่ระบาดของบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งกำลังเป็นปัญหาที่สำคัญของประเทศไทยเราตอนนี้นะครับบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเราคงต้องอันที่หนึ่งเลยก็คือเรื่ององค์ความรู้วิชาการที่จะตอบในปัจจุบันให้ได้นะครับว่าบุหรี่ไฟฟ้านะฮะโทษพิษภัยเนี่ยไม่น้อยไปกว่าบุหรี่มวนทั่วไปนะครับนะฮะและอันที่สองครับเราเอาเรื่องนโยบายกฎหมายนะครับมาบังคับใช้อย่างเคร่งครัดนะครับจะเห็นว่ามีการทั้งจับปรับนะฮะแล้วก็ดำเนินคดีนะครับนะฮะแต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือเรื่องการรณรงค์สร้างจิตสำนึกนะครับที่จะให้ทุกคนเห็นถึงโทษภัยแล้วก็ ไม่ไปเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับนะฮะแล้วก็สร้างพลังสังคมที่มาตอนนี้จะเป็นผลในระยะยาวที่เราปรารถนามากกว่านะครับก็จะเห็นว่าการทำงานต้องบูรณาการร่วมกันนะครับทั้งความรู้นโยบายกฎหมายแล้วก็สังคมต้องเอาร่วมกันครับ
ที่สำรวจ ระดับประเทศนะ ปี 67 เนี่ย มัน 900,000 กว่าคนแต่มันเฉพาะอายุ 15 ปีขึ้นไปนะ แต่ของปีนี้ ถ้าสำรวจลงไปถึง 10 ขวบเนี่ย มันล้านกว่า นะฮะ 1.7 ล้านนะครับนะฮะ 1.7 ล้าน ซึ่ง ใน ทั้งที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ย 30% เนี่ยนะฮะ ไม่เคยสูบบุหรี่มาก่อนเลย นะฮะเพราะมันไม่ใช่ว่าเขาสูบบุหรี่ไฟฟ้า เพื่อที่จะ ไปเลิกบุหรี่ เพราะว่าเขาไม่เคยสูบบุหรี่เลยนะฮะ แล้วก็ในจำนวนที่ สูบบุหรี่ ไฟฟ้าเนี่ยในอัน 900,000 กว่าคนเนี่ยมีเพียง 200,000 คนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเดียวอันนี้เป็นคนใหม่หมดเลยนะ แต่มี 500,000 กว่าคนเนี่ยสูบทั้งบุหรี่มวนกับบุหรี่ไฟฟ้า นะซึ่ง อันตรายยิ่งกว่าสูบอย่างเดียว นะฮะอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่มันระบาดเร็วมากน่ากลัวมาก